ปกติได้ดูดวงบ้างไหม อยู่เมืองไทย
ไม่ได้ดูเลยค่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะพี่ผิงทักทายมาค่ะ จริงๆแล้วไม่ไม่ได้มีโดยปกติแล้วไม่ได้เป็นคนมีว่าอยากจะไปพบท่านไหนเพื่อที่จะสอบถามอะไรหรือว่าหรือหรือว่าอ่าจะจะทั้งทั้งไพ่ในทุกๆศาสตร์นะคะไม่ไม่ไม่ได้ดูเลย <laughs> ก็ในคำถามที่อยู่ในใจก็เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันว่าท่านท่านจะให้คำแนะนำยังไงแล้วท่านจะทราบไหมว่าในใจเราต้องการสอบถามอะไร
อืม แต่ก็ทำการบ้านมาแล้วบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามารอคำตอบ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
มาดูดวงอะค่ะ อาจจะบางบางคนมีคำถามในใจหรือว่าบางคนมีมีมีทุกข์ที่ที่ต้องการแก้ต้องบอกก่อนว่าเอ่อตุกตุกอาจจะแตกต่างนะคะ เพราะว่าตุกตุกไม่ได้มาโดยความทุกข์แล้วก็ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีเอ่อคำถามในใจที่ที่ที่เดือดร้อน แต่ว่าแต่ว่าในการที่ได้พบท่านนะคะ เหมือนกับว่าเราได้พบคำตอบ ที่จะทำให้เราจะรู้ว่าทางที่เรากำลังเดินต่อไปจะทำให้ดีขึ้นได้ยังไงจากที่ดีอยู่แล้ว ได้พบคำตอบว่าในในทุกๆสิ่งที่กำลังทำที่เราเรียกว่าประสบความสำเร็จมันสามารถที่จะพัฒนากว่าเดิม หรือว่าเราเราเรายังมีเรายังมี challenge ที่รอเราอยู่ในอนาคต แล้วเรากำลังจะพาตัวเองไปได้อีกไกลแค่ไหน ซึ่งซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้อะค่ะเอ่อมันทำให้ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเหมือนเราได้รับพลังว่าอ๋อในในอนาคตเรากำลังจะเรากำลังจะเดินก้าวต่อไปในในทางดีมันทำให้แบบในทุกๆวันเนาะที่เรารับผิดชอบหลายๆงานเราก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นตอนนี้รู้สึกเลยว่าว่าว่าได้รับพลังแล้วก็แล้วก็มีแรงที่จะทำทุกๆอย่าง
แต่เห็นเล่าให้พี่ฟังว่าบรรทัดแรกหรือสิ่งที่มาติตีท่านพูดก็คือ เรื่องแบบทุกอย่างในหัวมีแต่องค์กร
อืม
ในหัวมีแต่งานเกี่ยวกับของช่อง คือทุกอย่างไม่ได้ขึ้นเรื่องเนื้อคู่ความรัก หรืออะไรเหมือนคนอื่นเลยนะพี่เห็นนะใช่ไหม
อย่างอย่างนี้พี่ผิง
คือรักงานมาก <laughs> ใช่ไหม
อย่างนี้อย่างอย่างนี้พี่ผิงอ่าเมื่อคืนเมื่อคืนพี่ผิงบอกให้ทำการบ้านให้ให้ลอง list คำถามคราวนี้เนี่ยตัวที่เราได้ทำการบ้านไว้อะค่ะที่ที่ลอง list ไว้อะต้องบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าโดยที่ไม่ได้พูดเลยนะคะโดยที่เรายังไม่ได้ถามไม่ได้แนะนำตัวและไม่ได้อะไรเลย ท่านค่อยๆเขียนออกมาทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง แล้วพอมาดูในกระดาษนี้อะค่ะ ทั้งหมดเรียงตาม
มันเหมือนสิ่งที่เราคิดมาเมื่อคืนใช่ไหม
ที่ ใช่ใช่ทั้งหมดเรียงตามเหมือนที่เราโน้ตไว้ใน iPad เลย ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องอันนี้คือเซอร์ไพรส์มาก และใครที่มีโอกาสได้มาแล้วสำคัญมากๆ ควรจะมากับผู้เชี่ยวชาญคนที่จะสามารถแนะนำเราได้ อย่างรอบนี้ของในทริปของตุ๊กอะค่ะตุ๊กมาโดยที่ไม่ไม่ได้มีไม่ได้รู้ขั้นตอนอะไรเลย พี่ผิงแนะนำตั้งแต่แรก แนะนำตั้งแต่วันก่อนนะคะ มาล่วงหน้าหนึ่งคืน เพื่อที่จะได้ไปไหว้องค์ชเวดากองอย่างมันมีความสัมพันธ์กันสถานที่สำคัญที่สุดสำหรับที่นี่ แล้วก็เปิดให้เราได้สามารถเชื่อมกับกับพลังงานที่สำคัญที่สุดสำหรับที่นี่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเมื่อได้เชื่อมเชื่อมเชื่อมได้อย่างถูกต้องแล้วอะค่ะในการที่จะแบบมีโอกาสได้ได้พบท่านมาติตีในช่วงเช้าของอีกวันหนึ่งขั้นตอนต่างๆมันก็มันก็จะถูกต้องและคำตอบที่เราได้รับมา มันก็จะเป็นคำตอบที่ที่ถูกต้องชัดเจนในทุกๆเรื่องเหมือนกัน อันนี้ก็เลยเลยอยากถ้าถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกๆท่านได้ประสบการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะ
แต่ตุ๊กตามารู้ไหมว่ามันต่างจากคนอื่นยังไง
ยังไง
ท่านอื่นเนี่ยอยากมามากและติดต่อเพื่ออยากมามากแล้วก็แบบรอคิวแล้วก็ตามตัวพี่หนักมากแต่เคสตุ๊กตานี่คือพี่เป็นคนเชิญมาให้รับรู้อนาคตให้มารับรู้สิ่ง